ที่ถามตะพรน่ะเขาให้ไปลงทะเบียนคนเฒ่าที่นี่ มันเขาให้ใบมาเซ็นแทนกันให้กันได้ละ
ได้ครับ
ฮะ
ได้
นี่ ที่นี่เองที่
ลองถามเออะครับ
นี่ เอ๊ะเขาอยู่ฝ่ายนี่
ครับ
เดี๋ยวจะหาเอง ที่นี่คนซอยก็มีข่อยมีนี่ได้มากอะต้นก็ที่ได้นั่งซอยปะวะซอยได้หรอวะ
อืม ทำเองทุกขั้นตอน แต่กี่อัน
แค่นี้แล้ว20 แล้ว
20 อัน
โอ้
ก็เดี๋ยวขอกระถินเดี๋ยวขอเข้าป่าเขาบอกสิ อย่าไปกับเขามาเลยกัน
ทำไม่ทัน ทำไม่ทันเลย
ทัน
คุณยายรีบๆสาวคุณยาย <laughs>
คุณยายเนี่ยเยอะคุณยายก็ไม่ได้ทำบ้านครึ่งห้องเลย
คุณยายเยอะนี่คุณยาย ฟางเยอะ
งานก็ไม่ทันจริง
ไม้ก็สั่งมาเยอะยังไม่ได้ทำเลย
อืม สาวก่อน
เดี๋ยวก็มากดอกอย่าติ้วกำลังมาวางกับเทียบที่ได้สองเที่ยวเลยเนาะ
ฟางอะนะ
นี่แล้ว
อ๋อ
ซอยใหญ่กันเนาะ
ก็ให้ใครใส่
ฮะ
ก็ให้ใครใส่ให้
ซอยจักแล้วซอยเองเลยเหรอวะนี่เนี่ย
แล้ว
อ๋อ
มันมีใครเนี่ยมันไม่มีใครรับจ้างเลย
ทำไมอ่ะ
ก่อยนุ่มก็ทำไมก็
อืม
ยังไงก็
อ๋อ
ที่นี่ของที่มันก็รอแลกันนี่แล้วกว่าจะซอยให้ได้เนาะไปไวก็จึงเดียว
กันนั่นลำแพนแดงเนาะ
เออโอ้ ใส่ก็
ออกเราดื่มไอ้
ทำก็ได้เงินเนาะ
ก็ได้เงินเราก็เดียวก็เดียว
อืมจักอะไร